จดหมายเหตุกรุงศรี การเดินทางมาเมืองจันท์วันนี้เราเริ่มต้นที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรก่อนครับชุมชนเก่าแก่แห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำจันทบุรีเดิมเรียกกันว่าบ้านลุ่มเป็นย่านร้านค้าที่พักอาศัยของชาวจีนและยวนซึ่งอพยพมาอยู่กันตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนพัฒนาเจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าของจันทบุรีในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 อาคารบ้านเรือนในชุมชนริมน้ำจันทบูรได้รับการดูแลจากชาวชุมชนเป็นอย่างดีจึงยังคงความงดงามโดดเด่นด้วยลวดลายจำหลักไม้อย่างประณีตตามบานประตูหน้าต่างและมุมอาคารเป็นอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบที่เรียกกันว่าเรือนขนมปังขิง ในตอนหน้าไปดูเงาอดีตเมืองจันท์ที่บ้านหลวงราชมัยตรีกันครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย